รีวิวกล่องสกิน เก้าสิบเก้า คูปองกิจกรรมนี้แจกฟรีกันชัดๆนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเลยนะครับโดยกิจกรรมนี้อ่ะสมมติคุณกดเข้าไปเนี่ยมันจะให้ทุกคนซื้อนะทั้งหมด เก้าสิบเก้า คูปอง พอกดซื้อเสร็จแล้วนะครับ คุณไม่ต้องเสียดายคูปองนะ ก็คืออ่าคุณแค่เข้ามาล็อกอินนะครับทั้งหมดทั้ง สาม วันนะคุณจะได้คูปองคืนทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะเนี่ยจะมีพวกโทเค็นรับคืน ยี่สิบห้า คูปอง สิบห้า คูปอง แล้วก็ ห้าสิบเก้า คูปองนั่นเองยังถึงระยะเวลาของมันหรือยังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถแลกได้แค่ สิบห้า คูปองก่อนนะครับเราก็แลกสิบห้า คูปองไปนี่นะครับตามนี้เลยง่ายๆทุกคนนี่ไงทุกคน สิบห้า คูปองนะครับเราก็กดเปิดแลกชึบ โบเข้ามาได้สิบห้าคูปองคืนไปไงทุกคนง่ายไหมเหมือนแจกฟรีชัดๆเลยนะครับ skin เนี่ยก็สามารถแลกได้เลยนะคุณอยากได้ skin ไหนส่วนผมก็ Knave of Heart นะครับเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะรู้สึกนะผมน่าจะใช่มันแจกฟรีชัดจริงๆนะผม Adrian Knave of Heart นะฮะเกสโรเป็นไงประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปสรุปสั้นๆก็คือกิจกรรมนี้ซื้อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาที่หน้ารวมกิจกรรม แล้วก็อันที่สองนะครับแล้วก็กดอันที่สาม อันที่สามที่สามนะครับแล้วก็ล็อกอินตามวันที่มันกำหนดนะครับเราก็จะรับคูปองคืนแบบเต็มจำนวนเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายสนใจเติมเกมในเพจเทคโนโลยีช็อปได้เลยนะฮะจุ๊บเจิบ
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนก็ที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย